ต่อนะครับไปกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างเบอร์ลี่เจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับเบอร์ลี่อันดับสิบแปดสเปอร์อันดับแปดนะครับ เป็นน้องฝั่งของสเปอร์นะครับไปเยือนต่อด้วยราคาหนึ่งลูกนัดล่าสุดที่เจอกันมาเมื่อเดือนสามปีสองพันยี่สิบที่ผ่านมานะครับประมาณต้นปีนะครับสเปอร์ไปเยือนเบอร์ลี่ทำได้แค่เสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งเท่านั้นนะครับจากสถิติที่เจอกันมาสิบเกมเป็นทางฝั่งของสเปอร์ชนะหกเสมอสามแพ้หนึ่งนะครับ หกเกมล่าสุดทั้งเหย้าและเยือนแล้วก็ทุกรายการของเบอร์ลี่ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สี่ส่วนทางฝั่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์ชนะสามเสมอสามนะครับ เราไปดูเกมของ เบอร์ลี่นะครับนัดล่าสุดนะครับเป็นเกมพรีเมียร์ลีกนะเสมอทางฝั่งของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับซึ่งเกมของเขาเนี่ย เตะมาสี่เกมนี่ยังไม่ชนะใครเลยสำหรับเบอร์ลี่นะครับหลังอยู่อันดับสิบแปดของตารางนะครับ ก็ เกมในบ้านของเขานะครับห้าเกมล่าสุดเนี่ยเสมอสองแพ้สามนะครับยังไม่ชนะใครเลยสำหรับ เกมในบ้านห้าเกมล่าสุดของเบอร์ลี่นะครับนัดหน้าเบอร์ลี่นะครับจะต้องต้อนรับการมาเยือนของเชลซีนะครับ ไปดูทีมเยือนอย่างสเปอร์กันบ้างนัดล่าสุดนะครับ เล่นเกมยูฟ่ายูโรปาลีกเอาชนะทางฝั่งของ แอล เอ เอส เค ลินไปสามประตูต่อศูนย์แบบสบายนะครับ ก็ ถือว่าวันนี้นะครับต่อด้วยราคาหนึ่งลูกถามว่าสูงไหมนะครับสูงไหมถ้าเทียบกับผลงานณชั่วโมงนี้ของสเปอร์เนี่ยดูแล้วนะครับดูแล้วก็พอสมเหตุสมผลอยู่นะครับ เกมนอกบ้านของเขานะครับห้าเกมล่าสุดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งทุกรายการนะครับสามเกมล่าสุดชนะรวดเลยนะครับแล้วก็เกมพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับไปเยือนแมนยูเนี่ยชนะไปหกประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้น ชนะเซาท์แฮมป์ตันเกมเยือนนะครับห้าประตูต่อสองถือว่ายิงเยอะเลยทีเดียวนะครับช่วงนี้นะครับซองฮึงมินนะ ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมเหลือเกินนะครับกับแฮร์รี่เคนเนี่ยยิงได้ดีนะครับก็ดูแล้ววันนี้น่าจะเป็น หนังม้วนเดิมนะครับคิดว่าน่าจะเป็นสเปอร์นั่นแหละที่ชนะไปนะครับ แต่นะครับ นัดหน้าทางฝั่งของสเปอร์นะครับจะต้องไปเจอกับรอยัลอันเวิร์ดนะครับเป็นเกมยูฟ่ายูโรปาลีกเดี๋ยวเราไปดูตารางกันนะครับ เจ้าบ้านอย่างเบอร์ลี่นะครับเตะไปแล้วสี่เกมชนะอ่าชนะไม่มีนะครับเสมอหนึ่งแพ้สามมีอยู่หนึ่งแต้ม อยู่อันดับที่สิบแปดของตารางส่วนทางฝั่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับเตะไปแล้วห้าเกมชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งมีอยู่แปดแต้มอยู่อันดับสิบของตารางนะครับ ก็ยังไงก็เชื่อว่านะครับทางฝั่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์วันนี้นะครับหนึ่งลูกมีแน่นอนนะครับ ถ้าใคร นะครับถ้าใครเลือกเชียร์ได้ก็เชียร์ไปที่ครึ่งควบลูกนะครับคิดว่าน่าจะดูดีนะครับ ก็วันนี้นะครับขอเชียร์ทีมเยือนแล้วกันนะครับเชียร์ไปที่ ท็อตแนมฮอตสเปอร์เจอชัยนะครับ ส่วนสกอร์ สูงสองลูกครึ่ง